รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองพักสมองลองเข้ามาดู
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
อยากรู้ว่า
อ๋อคะเป็นหนี้เหรอคะ
ใช่เป็นหนี้เขาอยู่อ่ะ
ไม่ค่ะครูจะดูแลเฉพาะค่าเทอมของน้องบอลเท่านั้นคุณ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเน้นจังล่ะครับ
ให้รู้จักความเกรงใจบ้างไม่ใช่ว่าได้คืบแล้วจะเอาศอก
พ่อครับทำตัวดีๆหน่อยสิครับ
เอานี่ทำให้ลูกสอนเห็นไหม
ครับ
แม่ก็อย่าแหกปากเยอะนะครับ
อ้าว นี่ดียังไงแล้วขอบคุณจ้าเพราะลูกมาเกิดเกล้าจ้า
จะเล่นบอลให้เขาเล่นด้วยนะ นี่เขามีกางเกงฟุตบอลด้วยนี่ เป็นไงล่ะ อ่า มาค่ะ
อ้าวเฮ้ย
ขอตัวกันแล้วเพื่อนนะเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้านนะ
อุ้ยงั้นอย่างเงี้ยพาแวะกินบิงโกด้วยได้ไหมคะ
เฮ้ย ก็ไม่ได้กินบิงซู
แต่ บางที ก็ทำให้เราร้องไห้ ไม่ต้องอาย ที่ใครเคยเห็นน้ำตา
เฮ้ยมันก็มันก็แค่แฟนไม่ใช่ผัว
หอม
ใช่ค่ะไม่ใช่ผัวเพราะว่าหอมเนี่ยนะคะยังไม่คิดจะแต่งงานหรอกค่ะอยากจะอยู่แล้วก็บริหารเสน่ห์แบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ค่ะหมายถึงว่าบริหารเสน่ห์ในการสอนเด็กๆเนี่ยไปเรื่อยๆค่ะไม่รีบค่ะ เออ บอล
ครับ
เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกับครูไหม
ไปครับ
ครูคะ หนูขอไปด้วยนะคะหนูชอบกินหมากระทุค่ะ
หมูกระทะ
ป่าป่างั้นเราไปกันด้วยกัน
ไปค่ะ
ทางนู้นร้านอยู่นู่น
ค่ะไปค่ะ
ทางนี้ร้านอยู่นี่
อันนี้มันมามาเปิดใหม่อีกร้านหนึ่งตรงนี้ โอ้ยดูดิไปไม่ชวนเราเลยอ่ะโอ้ยเจ็บ
เออใจเย็นใจเย็นนะ
ยุทธยีสีมาเพิ่มแล้วค่ะนี่สั่งไปให้แควนสั่งไปให้เพื่อนสั่งใส่เองก็ได้นะคะเห็นไหมคะมีหลายแบบเลยค่ะ
โอ้ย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 อะไรกันละยาครูเพนสี
วันเพ็ญจ้ะ
เพ็ญศรีชื่อเก่าฉันอยาก
ทดสอบทดสอบว่าจำชื่อตัวเองได้ไหมมัวแต่ขายเสื้อยืดอยู่นั่นแหละ นี่ไม่เตรียมตัวไปสอนลูกศิษย์ลูกหาเลยยะ
โอ๊ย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 
อะไรใครเหยียบ
ฉันจะบอกว่าเรื่องเตรียมการสอนไม่ต้องกลัวหรอกนะเพราะเพราะว่าฉันเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า นี่แกคุยกับฉันหรือโชว์สินค้าเนี่ย
ก็โยนสินค้าไปด้วยไม่ได้หรือไง
เออเขารู้แล้วว่ากากาน่ะสวย
อืมนี่ฉันก็แบบว่าเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยตั้งนานแล้วแต่ว่าขอเวลามาขายของก่อนไม่ได้หรือไงยะ
โอ๊ยตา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 ย
รายได้เสริมอ่ะ
ตายตายนี่ก่อนจะขายของเอานี่ก่อนไหมนี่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  เอาของกินก่อนไหมหมูยอตะโยง
อุ้ยน่ากินจังเลยนี่ซื้อมาขวากเหรอ
เอามาขายจ้ะ
ตายแล้วขายของกันเลยอ่ะ
หมูยอตะโยงมีทั้งแบบแผ่นแบบแท่งมีทั้งชิ้นยอตะโยง อร่อยอร่อยอย่าบอกใครถ้าใครไม่เชื่อถามฉันดูได้
อ้าว ถามตัวเองก็ต้องบอกอร่อยดิ
รับรองเราขายด้วยราคาที่ถูกเรียกว่าถูกกว่าที่แพงกว่านี้ก็แล้วกัน
อ๋ออย่างเงี้ยดีไม่เอาเปรียบลูกค้า
อ่าเราต้องขายถูกที่แพงกว่านี้
แล้วมันดีไหมเนี่ย
อุ้ย
มันดีค่ะ
มันดียังไงคะ
ที่อื่นเขาแบบบางทีแบบผสมอะไรต่ออะไร
โอ้ยนี่ไม่ผสมค่ะ
ไม่ผสมแป้ง
ไม่ผสมหมูเลยค่ะ
โอ้โห
แป้งล้วนๆเหรอคะ
อ้าว
ใครก็มันจะกินไปยังไงแป้งล้วนๆ
กินแล้วสวยสวยถึงข้างในค่ะ
มันจะสวยข้างในยังไง
อ้าวกินแล้วก็ไส้นวลผ่องเพราะมีแป้งทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้โถใครจะกินแล้วแหมต้องไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์ว่าไส้ผ่องหรือเปล่าใครล่ะ
ตายแล้ว ใช่ มีเสื้อยืดจีจีดีกว่านะ
เออ
เดี๋ยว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 นี่ขายหน้าหมูยอตะ
คะคุณน้ำหวาน
อ่า
โยงนี่ขายเสื้อจีจี
ใช่ค่ะเพจกากาดอทแบรนด์
เหรอ
เออนั่นนี่
แล้วคุณน้ำหอมมีอะไรขายไหมครับ
ไม่มีหรอกค่ะ
อ้าวไอ้นั่นก็ดุจังเลย
เอ๊ะ
ไม่มีหรอกค่ะแต่ก็ขอดูเสื้อสักตัวได้ไหมคะ
คุณน้ำหวานขาบอกเลยนะคะถ้าคุณหวานใส่เข้าไปนะคะรับรองสวยขึ้นเป็นสิบเท่าเลยค่ะ
อืม
โอ้ยพอเถอะพอเถอะปกติคุณน้ำหอมเนี่ยเขาก็สวยอยู่แล้ว เออคุณน้ำหอมเลี้ยงหมาด้วยเหรอครับ
นี่หมาค่ะไม่ใช่แฟน นี่ไฟค่ะไม่ใช่แฟน
ใคร
นี่แฟนค่ะไม่ใช่คน
อ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะ
เออ นี่นี่นี่แฟนค่ะไม่ใช่หมา ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วถูก
ถูก
ถูกแล้ว
แล้ว
แล้ว
ตายแล้ว
แต่ว่าเห็นอย่างเงี้ยนะคะถึงจะแปลกๆดูบ้าๆบอๆแต่เขาน่ารักดีนะคะไหนลองสิ
โอ้ย อ้าวไปคาบมา
เอ้ย อ่าไม่ใช่หมาค่ะ
<laughs>
เออ
โอ๊ย
ตกลงเอาเอาสิบตัวเหรอคะ
เดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ได้เวลาที่ต้องไปสอนแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะแล้วก็พิจารณานะคะหมูยอตะย่องเอาไซส์ไหนก็ได้นะคะ
ค่ะ ขายของกันไปตามสบายนะคะ
จ้า
ครับ
Wait, wait for me. โอ้ยทุนแล้วทุนแล้ว
อะไรอะไรอะไรทุนแล้วอะไรของเขาอะ ทุนแล้วทุนแล้ว
นี่ผมบอกตรงนะผมรำคาญไอ้ครูฝรั่งมากไม่รู้มันอะไรนักหนา เออมาทูแล้วทูแล้วไปกันใหญ่แล้ว
หวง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 เขา
อันแน่อันแน่อะไร
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าอย่าสั่งเสื้อยืดจีจีอ่ะ
เออ ไม่มีอยู่ในสมอง
นี่อย่าบอกนะว่าแอบหลงรักครูน้ำหวาน
น้ำหวานไหนล่ะ
เอ๊ะ
ครูน้ำหอม
อย่าบอกนะว่าแอบรักครูน้ำหอม
อย่าไปหลงรักเขาเลยอย่าเอื้อนเอ่ยเจรจาอยากจะบอกเธอว่า คุณน้ำหอม ไม่ต้องมีจังหวะก็ได้ค่ะ
นี่
คุณน้ำหอมเนี่ยเขาเป็นถึงลูกสาวผอ
ผอ
พอ
ผอ
ผอก็อ่านว่าผออยู่แล้ว
จะไปให้มันยากทำไมก็ลูกผอ
เออแหละลูกผอนี่แหละ
โจบอกตรงนะครับ
โอ้ยนี่ถ้าเธอไปไปไปหวังใจกับเขานะเขาเรียกว่าหมาเห็นเครื่องบิน
เน่เน่ผมบอกตรงนะผมจะไปชอบเขาได้ยังไงครับเขาอะนะมีแฟนแล้วคุณน้ำหอมเนี่ย
อ่ะ
อืมนี่ดูเรียบร้อยอย่างนั้นนะว้ายตายแล้วแอบกินหัวหลัง คนไทยไม่กิน
คนคนไทยก็ไม่ชอบคนไทยกล้ามบึกบึก
อืม
ดูแข็งแรงแข็งแรง smart smart ผมเริ่มจะดก หน้ายังเหี่ยวอยู่ ก็ไม่ชอบนะ
ใช่
แต่ชอบฝรั่ง
เน่เน่เน่เบาได้เบาเลยนะพวกมนุษย์ป้า เนี่ยพูดอย่างนี้มันเข้าข่ายนินทานะ
ไม่ได้
ไม่ได้นินทาไม่ได้นินทาพูดถึงว่าแบบ
นินทา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลดังใช่ไหมอ่ะ
ฝรั่ง
อ้าว
ท่านผอประวุฒิมาแล้วครับ ขอเชิญทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีครับท่านผอ
สวัสดีค่ะคุณผอ
สวัสดีค่ะท่านผอ
สวัสดีครับ
ดีมาก
เอามาด้วยกันยังไม่ได้ทำความเคารพเลยเหรอ
อ่า
เริ่มเริ่ม
ท่านผอคะสองร้อยเก้าสิบค่ะ
นี่ ยังไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวค่อยซื้อทีหลัง
สองตัวห้าร้อย
เออว่าแต่ว่าคุยอะไรกันอยู่
อ๋อนั่งก่อนเลยครับผอครับคืออย่างนี้ครับคือครูระเบียบกับครูวันเพ็ญเนี่ยนะครับ
อ่ะ
เขากำลังนินทาลูกของผออยู่ครับ
ไป
ไม่ได้นินทาค่ะ
ลูกสาวฉันเนี่ยฮะนินทาทำไมมีเวลาว่างกันนักเหรอ
อ๋อ
ฮะจะได้หางานใหม่เพิ่มให้
เออครับ
โอ้ตาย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 จะหางานใหม่เพิ่มแค่นี้ก็ไม่มีเวลาเวลานี่จะไปถอนผมงอกยังไม่มีเวลาเลยค่ะ
เอาเผาเลยตายก็เผา นึกว่าว่างจะได้ให้ไปช่วยฉุยล้างห้องน้ำ
อ๋ออ๋อพอดีไม่มีเวลาว่างค่ะเดี๋ยวไปสอนแนะแนวก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไปไหนเล่านั่ง
เอาเสื้อสามตัวเหรอคะ
ประชุมกันก่อน
ประชุมเรื่องอะไรอีกคะ
นั่งก่อนนั่งก่อนประชุมเรื่องอะไรก็เรื่องวันเด็กไง
นี่ไอ้ฉุยเมื่อเช้าเขาก็ทำความสะอาดจะไปปัดอะไรอีกเนี่ย
ขยันครับผมทำทุกอย่างครับ
โอ้ทำทุกอย่างเช้ามาทำอะไรบ้าง
ฮะ
เช้ามานี่ทำอะไรบ้าง
แปรงฟันแล้วครับ
นั่นมันเป็นหน้าที่เราต้องทำ
จริงเลย
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
งั้นพี่ไป
ก็ไปสิ
เพลงอะไร
มังงอนอะไรกันตอนนี้ครับ
ชวนร้องทำไม
ก็ประชุมเกี่ยวกับวันเด็กไง
อ๋อวันเด็ก
งานวันเด็กว่าเราจะจัดยังไงให้มันยิ่งใหญ่ให้มันมโหฬารกว่าโรงเรียนอื่น
โอ้ผมว่าถ้าเกิดเรื่องนี่นี่ก็เดินบังกล้องอยู่นั่นฮะ ฮะ
อยากออกกล้องเลยสิ
เออ
คือถ้าเกิดเรื่องประชุมงานวันเด็กที่โรงเรียนเนี่ยผมว่าต้องรอครูน้ำหอมดีกว่าครับเผื่อครูน้ำหอมก็จะมีไอเดียอะไรดีๆครับ
เออก็ดีเหมือนกันนะแม่ฉันเราภูมิใจในตัวลูกสาวของฉันคนนี้จริงๆ
ข้าวมันไก่ไหมคะข้าวมันไก่ค่ะข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นะคะสามกล่องร้อยค่ะสามกล่องร้อยใครสนใจกิจการนะคะเอาไปเลยค่ะสี่พันห้าค่ะ
เดี๋ยวนี่โรงเรียนนะไม่ใช่ตลาดสด
ใครพูดอะไรไม่ได้ยินแล้ว
มีอะไรคะ
ไม่ได้ยินแล้วหูอื้อหมดแล้ว อะไรไม่ จะต้องพูดในโทรโข่งทำไมพูดแค่นี้ก็ได้ยินแล้ว
ฉันไม่พูดในนี้กลัวไม่มีใครได้ยินฉันเป็นคนเสียงเบาค่ะ
ไหนไม่
ไหนลองพูด
เราไม่เอาไหม
ไม่ลอง
ข้าวมันไก่ไหมคะ
ไม่ได้ยินเลย
เสียงไม่ค่อยมีค่ะ
ให้คอตีบ
มาขายข้าวมันไก่ค่ะ
ยังไง
ขอประทานโทษใคร เขาปล่อยคนแปลกหน้าเข้ามาในห้องพักครูคะ
อุ้ยตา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 ยแล้ว ทำไมพูดกับฉันอย่างนี้ล่ะคะคนที่ให้เข้ามาก็คือครูน้ำหอมไหมคะนี่ไม่ใช่แค่ข้าวเขาลงทุนให้ฉันด้วยค่ะอุ้ยทั้งสวยทั้งใจดีดีกว่าสภาพอย่างนี้เยอะเลยค่ะ
เป็นเป็นงั้นจริงๆเออ
จริงค่ะ
จริงครับผอครับจริงครับผมว่าเราช่วยอุดหนุนเขาดีกว่านะครับเพราะว่าคุณน้ำหอมลงทุนให้เลขอย่างป้าคนนี้นะครับเขาเป็นผู้ปกครองของหนูบอลที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเรา
มันจะทำให้เสียการปกครองเสียอะไรกันยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย
เอาเอาเอาเมื่อกี้ยังชมลูกอยู่เลย
ไม่ต้องยุ่ง ว่าแต่ว่างวดนี้ใครจะเปียร์แชร์
อ้าว ท่านผอเล่นแชร์ด้วยเหรอครับ
โอ้ยอย่าว่าแต่เล่นแชร์เลยเนี่ยเนี่ยผอเนี่ยเป็นเท้าแชร์เลย
บางวันบางวันก็เป็นหัวไชเท้า
เท้าแชร์ค่ะ
นั่นแหละ
เท้าแชร์
ไอ้ไอ้เนี่ย
อ่าเป็นอันว่าจะมีใครรับไหมคะข้าวมันไก่แล้ววันนี้มีเมนูพิเศษค่ะ
อะไร
ข้าวหมกหมูยอค่ะ
เขามีแต่ข้าวหมกไก่
เออ
โอ้ยเราต้องเปลี่ยนมั้งค่ะเป็นข้าวหมกหมูยอค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่
อ๋อทั้งหมดจริงๆแล้วสามกล่องร้อย
สามกล่องร้อย
แต่ถ้าเหมากิจการโดยที่จะไม่ต้องเดินตะเวนขายก็ สี่พันห้าร้อย ค่ะ เหมาเลยไหมคะ
สี่พันห้าร้อย ได้ตะกร้าใบเดียวเนี่ยนะ
กิจการจะเอากระทะเอาอะไรมาให้หมดเลยค่ะ
ให้หมดเลยเอาแค่นี้เท่าไหร่เท่าไหร่
สี่พันห้าร้อยละกัน
สี่พันห้าร้อยเอางี้ไม่ต้องไปขายไหนขายที่นี่แหละวันนี้ผอจะเลี้ยงพวกเราใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
บอกแล้วเหรอพูดแล้วเหรอ
เลี้ยงหน่อยก็ได้ครับ
เลี้ยงหน่อยก็ได้
เต็มที่
เอ้ย
เอามาหนึ่งกล่องเอามา
ใครออกตังค์อ่ะ
ไหนไหนไหนออกไงครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อถ้าเปียได้ถึงจะเลี้ยงนะ
เอาให้จ่ายไปก่อนนะ
ผอครับ
เก่ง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 
ได้ค่ะ
นี่มีช้อน
เมียตัวใหญ่
นี่ข้าวผัดอเมริกาค่ะ
อเมริกัน
อีคิวแกล้งผมครับ
แกล้งได้ไงเขาอยู่ตั้งไกล
นี่มันดีดูเขาอ่ะ
โอ้ยดูสิแล้วใส่อะไรมาน่ะย้อยย่อย
โอ้กัมโบ
อะไรนะ
อัมโบดิ
อัมโบโอ้ใส่ยี่ห้อรองเท้าเหรอ
อัมไม่หนักก็เลยไม่ได้อ่ะ
ครูเนี่ยนะไม่อยากให้พวกเธอเนี่ยโฟกัสในเรื่องนี้ให้มันมากเราอยู่ในวัยเรียนเราควรจะเรียนหนังสือกันแบบจริงจังดีกว่านะ
อีกแล้วครูนี่อีกแล้วโฟกัสแปลว่าอะไรครับ
โอ้ stupid
ครูทอมบอกว่าเขาเป็นกามเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวกามเทพยังไงจ๊ะ
อ้าวก็คิวปิดไงครับ
ครูทอมอ่ะเขากำลังบอกว่าอุ้ยเขินน่ะ stupid
คือ
โง่
อ้าวทำไมว่านักเรียนอย่างนี้นะครับ
ส่วนคิวปิดที่อุ้ยเขินพูดถึงอ่ะนั่นคือกามเทพจ้ะคนละอันกัน
คนละคำเหรอครับ
ใช่จ้ะแต่ครูทอมครูทอมไปด่าอุ้ยเขินว่าโง่อย่างเงี้ยมันไม่ดีนะ
โอเคขอโทษครับ
ไม่เป็นไรลูก
ครู
ไม่เป็นไรครับ
วันนี้นะครูว่าเรามาเรียนภาษาอังกฤษกันดีกว่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยนะพวกเธอยังอ่อนภาษาอังกฤษมากเลยอ่ะเนาะ
คุณครูครับ อยากเรียนร้องเพลงอะครับ
อุ้ยหนูก็อยากเรียนร้องเพลงค่ะ
อ่ะผมก็อยากเรียนครับครู
หรอ
ผมก็อยากเรียน
ใช่ใช่
อยากเรียน
อยากเรียนค่ะไม่อยากเรียน
เออด้วยครับผมเรียนด้วยครับ
ผมครับผมครับ
โอเคได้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  วันนี้พวกเธอจะได้เรียนร้องเพลงแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษโอเค
ครูครับผมอยากอยากร้องเพลงของกวาง เอ บี Normal ครับ
เพลงอะไรหรือ
ครูเขินทำไมอะครู
เปล่า ขำ
อ๋อ
เกิดไม่ทัน
สมัยสมัยก่อนผมก็ชอบอยู่วงหนึ่งครับเขามีผู้หญิงสามคน
ชื่อวงอะไรอะ
สาวสาวสาว แต่ตอนนั้นดูดีกว่าตอนนี้เยอะ
ครูใจเย็นครู
ครับ
แต่รวมๆครูว่าเธอรสนิยมดีกันนะดูจากการที่เธอเลือกฟังเพลงนะ
ชอบมากเลยนะ
ใช่ไหม
แต่สมัยก่อนเขาไม่มียอดวิวนะวงนี้
ใช่สมัยก่อนมีแต่ยอดกฐินนะ
ไอเด็กกินกฐินได้เยอะ
บุญ
บ้าเหรอ
วงนี้นี่ไม่ได้ออกซีดีนะออกตั้งแต่เทปเลย
โอ้ย
รุ่นเดียวกับพวกที่ตลกทำเป็นตลับ
พวกเธอนอกเรื่องไปกันใหญ่แล้ว
คนนี้ใครฮะคนบ้าเหรอฮะ
อุ้ยไม่ใช่ค่ะคุณครูหล่อจะตาย
อ๋อ บ้าล่ะเธอได้วิชาภาษาอังกฤษเต็มทุกครั้งเลยนี่ผัว
ครูค่ะ ครู
โอ้เหรอ
My boyfriend
อ๋อ my boyfriend
yes
ไม่น่ารักเลยค่ะ
คุณครูว่าเราจะออกนอกเรื่องไปกันใหญ่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงสนุกสนุกกันดีกว่า
ภาษาฝรั่ง
ใช่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
Ready?
Ready.
Head, shoulders, knees and toes,
knee and toe
Head, shoulders, knees and toes,
knee and toes and eyes and ears and mouth and nose.
Head, shoulders,
knee and toes.
ครูร้องเพลงพวกนี้มันถึงไม่ดังในวงสา เพลงเพิ่งปล่อยไปเนี่ยนะสิบล้านแล้วเหรอ
ปล่อยนานแล้วครับ
โอ้ยังน้อยถือว่ายังน้อย
สิบล้านนี่เยอะนะเยอะกว่าวงซาซ่าอีกนะ
อีกไม่กี่ปีผมนี้ก็จะเป็นลุงดูคุณแม่ละกุ้มอกกุ้มใจ ขอโทษครับผมก็ไม่รู้จะทำไง
ภาษาอังกฤษ
ครับผม
มะม่วง
mango
ควาย
Buffalo
เต่า ที่ที่ไหน ที่ไหน